เดี๋ยววันนี้จะเดินลงมาดูในสนามพระเครื่องนะครับผมนี่ก็เพิ่งจะลงสะพานเลยนะครับ นี่ร้านแรกเลยนะครับพระเขี่ยกอง ครับ ตลาดแห่งนี้นี่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผม มีของมือสองเยอะนะครับ ครับ มาดูว่าจะได้อะไรบ้างครับวันนี้ นี่พระเขี่ยกองครับร้านนี้ร้านแรกเลยนะครับ ร้านนี้ของถูกของหลุดบ่อยนะครับ เข้ามาดู อ๋อ ครับ
เป็นไงเมื่อวานไปขายเช็คแล้วไปเจออะไร
ครับ ครับ ไปดูอีกร้านหนึ่ง คนเยอะนะครับ นาฬิกาก็มีนะครับ นี่เป็นพวกงานทองเหลืองนะครับ เยอะครับวันนี้เยอะเลยครับต้นเดือน ต้นเดือนคนจะเยอะครับ เยอะเลยครับคนข้างใน อันนี้ ยาวเลยนะครับ พวกหนังสือก็มีนะครับ ของเก่าของโบราณ นี่ครับงานทองเหลือง
ตัวหลักนะผมก็ไม่ให้พี่ปล่อยอะไรกันแหละ
พระเขี่ยกองครับ ครับ
เข้าไปบ้านกับร้าน
สวยครับ เกาะครับ เทป รูปเท่าไหร่พี่ รูปนี้400นะครับ <laughs> ไม่ดีครับเมื่อกี้ดูแล้วมันไม่ใช่ครับ ครับถ้าคิดจะเล่นต้องดูให้ดีนะครับของปลอมมันเยอะนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียงที่บอกครับ นี่ครับได้มา2รายการนะครับอันนี้ได้จอบครับนี่อันนี้คุณแผนหลวงพ่อช่วงครับวัดจันทาวาสนะครับ นี่ครับสบายสบายคู่นี้ได้มา3 บาทนะครับเดี๋ยวจะแบ่งปันนะครับขอบคุณครับ